สวัสดีครับ ผมนายสุรชัย คำใบครับ วันนี้จะพูดถึงความถ่วงจำเพาะของวัสดุบิทูเมนนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อที่จะหาค่าความถ่วงจำเพาะของวัสดุแอสฟัลต์โดยใช้ขวดไพโนมิเตอร์ครับ วิธีการทดสอบครับ หนึ่ง ต้มตัวอย่างแอสฟัลต์นะครับ กับกวนเพื่อให้ความร้อนกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอจนให้ตัวอย่างมีความเหลวที่จะเทได้ ไม่ควรให้อุณหภูมิเกินจุดอ่อนตัวมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียสนะครับผม การต้มต้มตัวอย่างไม่นานเกิน สามสิบ นาทีครับ สอง เทตัวอย่างลงในไพโนมิเตอร์นะครับ ประมาณ สามในสี่ ของขวดนะครับ โดยระมัดระวังอย่าให้เปื้อนไพโนมิเตอร์นะครับ ส่วนที่อยู่เหนือระดับผิวของหน้าตัวอย่าง และไม่ให้มีฟองอากาศเกิดขึ้น ปล่อยให้เย็นตัวจนถึงจุดอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิห้องนะครับ โดยใช้เวลาไม่น้อยกว่า สี่สิบ นาทีครับ จากนั้นชั่งน้ำหนักครับ ชั่งด้วยเครื่องชั่งความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กรัมครับผม กำหนดให้น้ำหนักของไพโนมิเตอร์รวมกับน้ำหนักตัวอย่างเท่ากับค่า C ครับผม สาม เติมน้ำกลั่นลงในไพโนมิเตอร์ ปิดปาก มัดจุกอย่างหลวมๆครับ จากนั้นวางลงในบีกเกอร์ แล้วจึงปิดจุกให้แน่นครับผม จากนั้นตรวจสอบว่ามีฟองอากาศหรือไม่ครับ สี่ ครับ ปล่อยไพโนมิเตอร์ครับ ทิ้งไว้ในอ่างอุณหภูมิไม่น้อยกว่า สามสิบ นาทีครับ แล้วจึงนำออกจากอ่างเช็ดผ้าให้แห้งครับ แล้วนำไปชั่งในเครื่องชั่งความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กรัมครับผม ตัวอย่างก็จะมีตามนี้นะครับ มีตัวอย่างที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ครับผม จากการทดสอบครับ การทดสอบมีสองค่าครับ ขวดที่หนึ่งก็จะได้ เจ็ดจุดเจ็ดแปดสองหก ครับผม และขวดที่สองได้ เจ็ดสิบแปดจุดหกสามแปด ครับ ครับผม จากการทดสอบนะครับ ก็จะได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ค่าเฉลี่ยความถ่วงจำเพาะนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าสอง นะครับผม นะครับ นี่คือการคำนวณครับผม ครับ วิจารณ์ผลการทดลองครับ การหาความถ่วงจำเพาะของวัสดุบิทูเมนนะครับ โดยใช้ความถ่วงจำเพาะจากการทดลองทั้งสองครั้งครับ ได้ค่าความถ่วงจำเพาะเท่ากับครั้งที่หนึ่งครับ หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า ครับ และครั้งที่สองได้ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเก้า ครับ ซึ่งอยู่ในค่าที่ใกล้เคียงมาตรฐานครับของวัสดุบิทูเมนนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหนึ่งสอง ครับ แสดงว่าผลการทดลองมีความน่าเชื่อถือพอสมควรครับ ความแตกต่างเพียงเล็กน้อยของค่าที่ได้จากอาจจะเกิดจากการคลาดเคลื่อนนะครับ เช่นมีฟองอากาศในขวด การชั่งน้ำหนักไม่แม่นยำ หรืออุณหภูมิในน้ำเปลี่ยนไประหว่างการทดสอบครับผม สรุปผลการทดลองครับ จากการทดลองค่าความถ่วงจำเพาะของวัสดุบิทูเมนนะครับ โดยใช้ขวดถ่วงจำเพาะจำนวนสองครั้งนะครับ ค่าที่ได้เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า และ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเก้า ครับ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าสอง ครับ ซึ่งอยู่ในช่วงค่ามาตรฐานของวัสดุบิทูเมนครับ แสดงให้เห็นว่าวัสดุในการทดลองมีความถ่วงจำเพาะที่เหมาะและการทดลองมีความน่าเชื่อถือครับผม ขอบคุณครับ